ผมปั้นพอร์ตให้โต สองพันห้าร้อย เท่าจากการใช้สูตร All in เปลี่ยนจากทุน เจ็ดพัน บาทกลายเป็น สิบเจ็ด ล้านบาทเพราะรู้เรื่องนี้ครับอย่างแรกก็คือต้องมีวินัยและใจถึง ถ้าคุณหวังที่จะเทรดให้รวยแต่ใจคุณไม่ถึงคุณจะไม่มีวันรวยจากการเทรดครับ เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยเคยลองเทรดกำไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากพอร์ตเล็กๆ ต้องบอกเลยว่าไม่พอกินครับ คนที่มาสอนให้เราเทรดวันละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขามีพอร์ตเป็นพันล้านครับถึงจะอยู่ได้ แต่เรามีพอร์ต หนึ่งพัน บาท แล้วเราจะเอาวันละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์คือ ห้าสิบ บาท แล้วหวังที่จะรวย ผมบอกเลยครับว่ายากมากๆนั้นคนที่เทรดขึ้นมาแล้วรวยได้ก็คือ All in กล้าเสี่ยงกล้าอัดหลอตกล้าเทรดแบบไม้หนักๆต้องเป็นคนที่ฝึกรักษาอารมณ์ดีๆอย่าแกว่งตามกราฟครับตลาดมีความผันผวนเป็นเรื่องที่ดีครับแต่อย่าเอาใจลงไปเล่นกับความผันผวนนั้น ต้องเป็นคนที่ฝึกวางใจเฉยๆครับกราฟวิ่งแรงก็ดีได้เงินเยอะกราฟวิ่งไม่เยอะก็อย่าใจร้อนคนที่รักษาอารมณ์ได้มักจะรักษาเงินในกระเป๋าได้เสมอ บางครั้งควรถือไม้ต่อบางครั้งควรแบ่งขายไปก่อน บางครั้งควรมี เอส แอล หน้าไม้ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ตรงจากตลาดครับผมสอนให้ในเรื่องการเทรดแบบเจ้าตลาดแต่ผมสอนให้มีประสบการณ์เยอะแบบผมไม่ได้ครับหาจุด All in ให้เจอครับโครงสร้างตลาด เอ็ม เอ ซี ดี Volume Profile Demand Zone Supply Zone และ Fair Value Gap Liquidity Fibonacci Fan Fibonacci Circle Fibonacci Time Zone และการทำ rejection ของราคา เมื่อถึงจังหวะเทรด All in ซื้อเยอะที่สุดเท่ากับที่เรารับความเสี่ยงได้ เพราะถ้าเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้ตั้งแต่แรกเราจะไม่ยอม cut loss ครับ ซึ่งการทำพอร์ตให้โตมหาศาลเนี่ยมันคือการทำตามแผนครับ ไม่รีบปิดหนีไปก่อน คอนเซ็ปต์อาจจะดูง่ายนะครับ แต่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่บอกว่าวิธีนี้ยากที่จิตใจ ซึ่งผมเคยผ่านเรื่องนี้มาครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยทนฟ้าได้ไม่นานทำให้อยากขายออก อยากคว้ากำไรไว้ก่อนและละเลยกลยุทธ์ที่วางไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งตามนิสัยของมนุษย์เนี่ยชอบมองกำไรระยะสั้นมากกว่าระยะยาวครับ สภาวะตลาดและปัจจัยภายนอกเนี่ยทำให้เราถือออเดอร์ถึง ที พี ยากครับ และเรามักจะใช้สภาวะจิตใจในการตัดสินมากกว่าใช้แผนการเทรด ผมเคยเจอสภาวะการทนกำไรและกลับมาขาดทุนทำให้เรากลัวกำไรในอนาคต แต่ถ้าเราสามารถก้าวผ่านไปได้เราจะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับในอนาคตสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์ฝึกฝนใต้ช่องคอมเมนต์ครับ